สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้ผมพามาดู 34 หน่อย คนถามหาเยอะนะครับ รถที่มันตัวใหญ่กว่าหน่อย มีแต่ตัวเล็กๆมาขายนะครับ วันนี้เป็น 3408 DT เล่มทะเบียนนะครับสำหรับคันนี้ สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับสำหรับคันนี้ก็คือแบตเตอรี่ใหม่ผมพูดราคารถตัวเปล่าให้ฟังก่อน ตัวเปล่าคันนี้ ขายอยู่ 105,000 บาท 105,000 บาท ส่วนถ้าใครอยากจะได้หางตัดหญ้าเนี่ยก็ เพิ่มเอานะครับอีก 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาท ก็บวกกันเอา วันนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับ ว่ารถมาใช้งานได้ทุกระบบและก็ปกติหมดนะ รถปีอะไรไม่แน่ใจ ราคานี่คือราคาแบบราคาเดียวกับรถไม่มีทะเบียนเลยนะครับ แต่มีทะเบียน รถใช้งานมา 3,467 ชั่วโมง ทำอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้หลักๆเลยใส่ไฟท้ายด้านซ้าย ด้านหลังซ้ายใส่ไปให้มันมีไฟท้ายนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่พอมาแบตเตอรี่เสื่อมไปแล้วเรียบร้อย แค่นั้นเองสำหรับคันนี้ผมทำไปแค่ไฟท้ายกับแบตเพราะว่า รถไม่ได้ทำอะไรไป นอกจากล้างอีกที นั่นแหละคันนี้ก็รื้อล้างเลย เดี๋ยวให้ชมรอบๆตัวรถนะครับ นี่ ยางดีนะครับ ยางดียางหน้า8ขอบ16นี่มาดูยางหน้ามาดูยางหน้า รถมาจากเพชรบูรณ์นะครับ เป็นรถไล่นี่เห็นไหม ดูยางหลัง ยางดีเลยคันนี้11 จุด12.4 24แล้วก็หางตัดหญ้า ในแบบของเราถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มตังเอาเป็นหัวเกียร์ไซส์ขนาด1 เมตร 20นะครับหัวเกียร์ไซส์จัมโบ้ มีสลิปคลัตช์มียอยมีปลอกยอยให้เรียบร้อย ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มเงินอีก 23,000 บาทจาก 105,000 ดูรอบๆคันนะครับ สีนี่เป็นสีเดิมๆนะครับกระทุ้งกระทะไม่มีรอยแตก นี่เบาะใส่เบาะตรงนี้มานะครับนิ่มๆสีนี่สีเดิม นี่หัวดุมเนี่ยกระทุ้งกระทะเป็นไงสีเดิมนะครับ มา ไม่มีอะไรละเดี๋ยวไปที่ตัวรถกันเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาตัดหญ้าให้ดู ตัดหญ้าโชว์กันสักหน่อย แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวสตาร์ทให้ดูหน่อย เบิ้ลหน่อย เสียงเครื่องก็นิ่มดีนะครับแต่ตอนเช้าอาจจะต้องเผาหัวบ้าง เปิดไงวะนะมือเดียวด้วย จริงๆต้อง อย่างนะเปิดยากนิดนึงมันเปิดไม่ยากหรอกแต่ผมมือเดียวไง ครับภายในฝาโปร่ง อะไรพวงมาลัยเหรอหมุนดิ มาดูได้เลยนะครับตามสภาพ เสียงถือว่านิ่มอยู่แบตเตอรี่ใหม่ มีไอบางๆนะไม่เยอะแต่เครื่องเสียงยังนิ่มอยู่ มาเดี๋ยว ผมลองให้ดู หลักๆเลยนะครับโฟวิน เอามีต้นไม้ให้ดันไหม พอจะมีต้นไม้ให้ดันไหม เพราะว่าเราใช้งานโฟวินไงลองโฟวินให้ดูก่อน ได้ แต่ตอนตัดหญ้าจริงผมยังไม่เปิดโฟวินนะครับ เพราะว่าพื้นที่ อย่างถ้าเราไปตัดหญ้าเนี่ยจริงๆถ้าพื้นที่ไม่หล่มไม่อะไรถ้าเราปิดโฟวินอ่ะ มันก็จะ save โฟวินประหยัดโฟวินเราไปได้เยอะ อยู่กับเราอีกหลายปี แล้วมันคล่องตัวด้วย ได้ไหมกิ่งมะลุม เอามาเข้ามา มาได้เลย เบาเบาหน่อยนะขอเบาๆหน่อย ช้ากว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อีก นั่นแหละ เปิดโฟวิน ด้านซ้าย เดี๋ยวดูด้านนี้เลย ด้านนู้นนี้ โอ้โหรถจะจมดินอยู่แล้ว อ้าวพอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้สุด ไม่กึบไม่กลับนะครับ พอ อีตรงนี้จมไปแล้ว
รถไถน้ำตัดได้เลย
ปลดโฟวินได้เลยตัดหญ้าเราปลดโชว์อยู่แล้ว งานแค่ตัดหญ้ารถโฟวิน จริงๆไม่จำเป็นนะครับถ้าเป็นพื้นที่เรียบๆเนี่ย แต่เป็นจะจำเป็นในเฉพาะบางจุดที่มันลื่น ผมต้องบอกกันว่าพื้นที่ที่ลองตัดหญ้าเนี่ยผมไม่มีให้ลองละ ก็จะได้มาเล็มหญ้าเก่าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเรารีวิวให้ดูแทบทุกวันเลยนะครับ PTO มี2 speed สำหรับ 3-4 เร็วอีกหน่อยได้ไหม จริงๆ โอ้ เกียร์อะไร อ้าว เกียร์ที่เหมาะประมาณเกียร์2อะกำลังเหมาะ อันนี้หญ้ามันบางก็เลยลองเกียร์3ให้ ไม่รู้จะลองเกียร์ไหนให้ละให้ดูกำลังมัน ก็นิ่มเงียบดีนะครับรถคันนี้ เครื่องก็นิ่มดี 105,000 บาท เกียร์ที่เหมาะกับตัดหญ้าประมาณเกียร์2อ่ะกำลังเหมาะ3จะเร็วไปหน่อย วิ่งเล่นวิ่งหัวนะครับเพื่อเป็นการเทสรถลองรถไปในตัว เดี๋ยวผมจะให้ลองถอยเข้ามุมนี้สักหน่อย มันไม่มีพื้นที่ให้เราลองละ โอ้อันตราย ถอยได้ไหม พอ ถ้าถอยหลังเข้านะครับแนะนำให้เปิดฝาท้ายเผื่อมีตอนะครับแล้วมันมาอัด มันจะมาอัดที่ฝาหลังเดี๋ยวฝาหลังงอ ตัวรถ 105,000 บาทนะครับแล้วก็หางตัดหญ้าเพิ่มอีก 23,000 บาทนะ มาถอยหลังมาได้เลยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ผมปลดโฟอยู่นะครับเอ้ยระวังตรงนี้หน่อย เดี๋ยวหลังคาแตกนะอีมุมเนี้ย เห็นไหม อันนี้ใส่โฟวินแล้ว ใส่ยังใส่โฟวินเลย อันนี้ผมปลดโฟวินอยู่นะครับอ่ะใส่ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับสุ่มถอยหลังตัดเอาเลย รับชมกันเพลินๆ ถอยหลังไปอีกได้ไหม หรือติดละ ถอยไปอีกได้ไหม กระเด็นว่ะ เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวราคาแตก เดี๋ยวราคาแตก มดกัดด้วย อ่ะประมาณนี้ครับ test ตัดหญ้าให้ดูกำลัง เรื่องกำลังเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ34แรงม้า วิ่งเล่นวิ่งหัวสักรอบนึง เนี่ยตัดหญ้าที่มันแบบว่า เศษหญ้าเศษยอดหญ้าอะไรพวกนี้ ผมไม่มีพื้นที่ให้เราลองแล้วนะครับ ลองจนหมดที่ลองละ จริงๆยังมีรถให้รถไซส์นี้อีกนะครับอีกอยู่ ก็ แต่ผมไม่มีที่ลองก็เลยจะเอามาตัดให้เล่นๆหัว ฝากไว้ด้วยครับKUBOTA L3408 นะครับเครื่องยนต์3สูบ 4 wheel power นะครับ 105,000 บาทครับตัวเปล่า 0822388443 นุรถไถมือสองครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะฮะ ตัวเปล่า 105,000 ครับเพิ่มอุปกรณ์หลัง 23,000 บาท หามตัดหญ้าใหม่นะครับ อ่ะพอ มันจะตัดตรงไหนละเฮ้ยขอล่มๆหน่อย ปลดโฟวินยัง โอเค ผมจะ ชอบปลดโฟวินไว้เงี้ยครับเพราะว่า เราตัดพื้นที่เรียบๆเงี้ยโฟวินไม่ต้องใส่ ก็ประหยัดเนื้อ เขาเรียกอะไร ประหยัดโฟวิน ยืดอายุโฟวินให้อยู่กับเราไปอีกได้หลายปีนะครับ ประหยัดยางหน้าด้วยประหยัดด้วยประหยัดยางหน้าด้วย เอ้ยคิดได้ไงเนี่ย อ่ะฝากไว้ด้วยครับผมKUBOTA L3408 เครื่องยนต์3สูบโฟวิน ตัวเปล่าๆก็ขายนะครับ คันนี้เล่มทะเบียนนะครับKUBOTA L3408 เล่มทะเบียนด้วยตัวเปล่า 105,000 บาท 105,000 บาทท่านใดสนใจติดต่อ 0822388443 นุรถไถมือสองครับร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีบริการจัดส่งด้วยนะครับ ก็ค่าขนส่งก็ตามระยะทางเอาเลย วิดีโอคอลดูของได้ครับผ่านทางช่องทางไลน์ก็ผมก็เบอร์นี้เลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับ หรือใครเข้ามาดูหน้าร้านก็ได้ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ